ไปเที่ยวปายกันต่อนะครับ คลิปนี้จะพาไปเที่ยว Coffee in Love นะครับ ไปอัปเดตกันสะพานปายนะครับ แล้วก็น้ำพุร้อนไทรงามฮะ
อัปเดต Coffee in Love ด้วยนะครับ ไม่ได้มาปายนานนะฮะ มาอัปเดตกันหน่อย ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันตลอดนะครับ โดยเฉพาะคนจีนจะชอบมาตรงนี้มากเลยถ่ายภาพรถ บ้านสีเหลืองหลังนี้นะ เป็นที่รู้จักกันดี ฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารเล็กๆอยู่บ้างนะครับ แต่ต้องบอกว่าไฮไลท์ก็คือ Coffee in Love ตรงนี้แหละ ที่จุดชมวิวสวยมาก ตรงนู้นทำเหมือนทำป้ายใหม่ด้วยนะ I am Pai อยู่ตรงนั้นนะครับ
ก็สำหรับการเที่ยวในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหลายจุดเลยในอำเภอปายนะครับ
ก็นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ
วันนี้อาจจะได้เที่ยวกัน สามสี่ จุดเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าที่พัก แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวห้องพักให้ดูด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในอำเภอปาย แล้วก็อาจจะเป็นรูทให้เพื่อนๆได้ได้ลองใช้ดูนะครับ ว่าจะเที่ยวตามเราได้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ
ว่าแต่ละจุดนะครับที่เราไปนะฮะ
อัปเดตอัปเดต
อย่าง Coffee in Love นี่ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็มาจุดนี้นะ ผมว่าสมัยนั้นอาจจะยังไม่ค่อยมีแหล่งเที่ยวมาก แต่ทุกวันนี้โหขอบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะอำเภอปายนี่ไม่ใช่แค่โด่งดังเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวถนนคนเดินเท่านั้นนะฮะ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะครับ โอ้โห ใครจะรู้นะฮะ อำเภอปายนี่ ประวัติศาสตร์ยาวนานนะ จะประมาณเจ็ดร้อยปีเลยทีเดียวนะฮะ สมัยพระเจ้ามังรายมหาราชของทางเชียงรายเลยนะฮะ เคยมาสร้างบ้านสร้างเมืองบริเวณนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต้องมาเที่ยวปายนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมาก แต่ทริปนี้ผมไม่ได้สามารถไปได้ทุกที่นะฮะ แต่ว่าคัดบางที่คัดบางจุดมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้อัปเดตราคาราคาราคาอาหารขนมหน้าตาพื้นที่จุดต่างๆของอำเภอปายสำคัญสำคัญที่ อยู่ในบริเวณนี้ให้ชมกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น เค้กนะครับ กาแฟก็ไม่ได้แพงนะครับสำหรับร้านนี้ที่สำคัญทำเร็วมากเลย แล้วก็ นั่งชมวิวเพลินๆนะครับนักท่องเที่ยวชอบมานั่งแล้วก็แบบ ชมวิวไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยนะครับเพลินๆชิวๆนะ ก็เป็นการท่องเที่ยวปายในช่วงฤดูฝนนะครับปาย in the rain นะฮะ มองไปทางไหนก็เป็นสีเขียวสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็ฤดูนี้เขาบอกว่าหมอกลง เยอะแล้วก็สวยมากทีเดียวนะฮะใครชอบธรรมชาติเขียวๆสดๆนะครับ แล้วก็คนน้อยๆไม่เยอะนะฮะต้องมาช่วงนี้เลยฮะสุดยอดมาก เดี๋ยวไปอัปเดตกันนะฮะว่าแต่ละจุดแต่ละที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงนะครับสำหรับช่วงนี้
ลาเต้เย็นของเรา อืม ทำไวมากเลยร้านนี้ อย่างกับสำเร็จรูป นะครับผมอยู่ที่สะพานปายนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกฟากหนึ่งของสะพานปาย จะให้ดูอัปเดตนิดนึง ช่วงนี้ Green Season นะครับ ขนาดบุหลาลำปายราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ ราคาเริ่มต้นครับ ดูห้องพักดิ โอ้ สวยเลยนะฮะ แล้วก็สะพานปายอยู่ตรงนี้ครับ เป็นสะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับ สมัยตั้งแต่ยุคสงครามโลกอะฮะ ถนน หนึ่งศูนย์เก้าห้า นี่ก็ถือว่าเป็นถนนประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับ เพราะว่า สร้างมาตั้งแต่ยุคนั้นแหละ อายุก็ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าปีได้แล้วนะครับ สำหรับถนน เส้นนี้นะครับ ที่วิ่งตัดมา ที่ปาย นี่เรื่องราวของ ประวัติศาสตร์ปายเนี่ย โอ้โห เขาเล่าเรื่องตั้งแต่ เมื่อยกฐานะเป็นอำเภอตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสี่นะ แต่มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ปายตั้งแต่ ยุคนู้นสมัยราชวงศ์มังลายด้วยนะ โอ้ ตั้งแต่ เป็นเมืองปายตั้งแต่พศสองพันสามร้อยสิบแปดนั่นไง พาเดินชมตรงบริเวณแม่น้ำปายนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะ ได้ยินข่าวว่าพายุเข้าทางแถบอีสานนะ ไม่รู้จะเข้ามาถึงทางเหนือหรือเปล่า ก็แต่เดิมสะพานนี้นะฮะ สะพานเหล็กที่เห็นเนี่ย เป็นสะพานนวรัตน์มาก่อนนะครับ สะพานนวรัตน์นี่คืออะไร คือสะพานที่ข้ามแม่น้ำปิงนะฮะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ก็รื้อเอาสะพานนั้นออก แล้วก็เอามาสร้างไว้ที่นี่แหละฮะ ข้ามแม่น้ำปาย เอ้าเห็นแม่น้ำนะครับ ก็ถือว่าน้ำไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ยังเห็นสันดอนทรายอยู่เลยนะครับ ก็ระดับน้ำในแม่น้ำปายวันนี้นะฮะ
แล้วก็ที่ปลายสะพานนะครับจะมีนี่ครับแจ็คสเปโร่นะครับ เป็น คนดังของเมืองปายคนหนึ่งเลยนะที่นักท่องเที่ยวนะนิยมมาถ่ายรูปกับแจ็คสเปโร่นะครับ แล้วก็เขาให้บริการถ่ายรูปด้วยนะฮะเขาจะมีมุมภาพของเขาเองนะที่แบบเซตภาพแปลกๆถ่ายรูปนะคนจีนชอบมากเลยจุดนี้ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับก็สามารถจอดรถได้ทั้งสองด้านของหัวสะพานเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปครับ
แล้วก็คลิปนี้นะครับเรามาอยู่ที่ตรงนี้แล้วน้ำพุร้อนไทรงามนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอปายนะครับ มีค่าผ่านด่านเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ของอุทยานนะครับเก็บยี่สิบบาท แล้วก็ฝรั่งนิยมมาเล่นกันเยอะเลยนะครับตอนนี้มีห้องน้ำแล้วอ่ะ ปีก่อนมายังไม่มีนะครับนี่อัปเดตอัปเดต อืมมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เสียห้าบาทด้วย นะฮะ ไปดูกันสำรวจกันก่อนมีร้านค้าเพิ่มขึ้นมาด้วย นะฮะ เขาบอกว่าเป็นน้ำพุร้อนด้วยนะครับแต่ว่าจะออกอุ่นๆนะ ไม่ถึงกับร้อนแบบร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย ครับ มาดูบรรยากาศครับ โอ้โหจริงๆอยากโดดน้ำมาเขาบ้างอุ้ยน้ำใสมากเลยอะ ใสกริบกริบ ใสกริบกริบเลยนี่ใสกริบเลย ให้ดูความใสก่อน
โอ้อันนี้ เป็นผู้สื่อข่าวเอากล้องมาด้วยตัวนี้ยังไม่ปล่อยอ่ะ
อืม คนมาเล่นน้ำกันเยอะเลยนะ โอ้ โหน้ำใสมาก น้ำใสแบบ โอ้โห คือใสเห็นแบบพื้นเลยอ่ะ โอ้น่าเล่นมากน้ำไม่ลึกนะครับน้ำแบบเมตรเดียวอ่ะ เมตรเดียวเอง ใสมาก อืม อืม น้ำจะออกอุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อน กำลังดีฮะ แต่ความใสนี่สุดๆเลย โอ้โห สะอาดขึ้นเยอะมากเลยนะตรงนี้ จากปีที่แล้วนี่แบบคนละเรื่องนะ ผมว่าตอนนี้เขาทำปรับปรุงแล้วก็มีอะไรที่แบบเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ โดยเฉพาะอาคารที่แบบ นั่งพักได้ หลบฝนหลบแดดได้นะครับ แล้วมีห้องน้ำเพิ่มเข้ามานะครับ รวมทั้งพื้นที่ที่ดูสะอาดตานะครับ โอ้โห ปีที่แล้วนี่ออกแบบแนวป่ารกๆเลยนะ ปีนี้มาอัปเดตกันนะครับ น้ำพุร้อนไทรงามนะครับตรงนี้ ไปดูไหมว่ามี ไปดูใกล้ๆนะครับ มีอะไรบ้าง ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวนิยมอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่งเหมือนกับเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะฮะ ก็ ตรงนี้เขาจะทำแบบเหมือนเป็นสันเขื่อนไว้นะ ให้น้ำมันล้นแล้วก็เล่นน้ำได้ อืม อืมบางคนก็ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าบริเวณนี้นะ แล้วก็เล่นน้ำ ตรงฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำนะครับ อ่ารถจอดได้นะครับ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จอดตรงบริเวณนี้ได้ นะครับ มีพื้นที่จอดรถยนต์ด้วยนะครับ ด้านบน นะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำบริการนะครับ ซึ่งเขาจะเก็บ ห้าบาท ค่าห้องน้ำ มีห้องน้ำ ห้องน้ำดูสะอาดตามากขึ้นเลย
ก็ความสะอาดที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่อุทยานเขาให้ชาวบ้านนะครับช่วยกันดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้เห็นว่ามีพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยมาขายของได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลความสะอาดที่นี่ดูแลห้องน้ำดูแลความสะอาดของ สระน้ำด้วยนะครับ ทำให้โอ้น่าเล่นมากๆนะครับ ใสสะอาดกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะ ก็ต้องขอบคุณ ชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะครับ ที่เขาช่วยกันดูแลนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านในเนอะ ด้านในลึกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวเขานะครับ ก็สำหรับน้ำพุร้อนไทรงามตรงจุดนี้นะ ถือว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะฮะ ใสสะอาด แล้วก็เป็นน้ำแบบไม่ร้อนมากนะครับ เป็นน้ำแบบอุ่นๆนะ หน้าหนาวมาแช่นี่โอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่ขนาดหน้าฝนนะครับ ฝนตกน้ำก็ไม่ขุ่นเลยนะ ใสมาก น่าเที่ยว อ๋อ ยังมีจุดร้านค้านะครับเดี๋ยวให้ดู
จุดเล่นน้ำเนี่ยตรงนี้มี ร้านค้าเล็กๆด้วยนะครับ ขายขนม
ก็เดี๋ยวติดตามต่อ อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องพักของผมนะที่ปายคืนนี้นะฮะ